สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube มือสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวบอยคนใช้ Channel ครับ มากับพี่เฮาดินที่อีสานครับผม มาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าครับผมช่วงนี้ก็หาเลาะ เบิ่งเห็ด นี่แหละครับผมพี่น้อง หาเห็ดไปกินครับผมพี่น้องครับ เบิ่งครับผมบ่าวบอยเห็นดอกนึงแล้วครับ ตามมาตามมาพี่น้อง เหลือตาเพิ่นอีกแล้วครับผมพี่น้องห้อยเพิ่นบุน้ำขึ้นมาแล้วครับ นี่ ดอกเห็ดพี่น้องผม ดอกเห็ดงามอยู่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆครับ เก็บกันครับ นั่นพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นบ่เห็นครับ ห้อยกระเจ้ามานี่ครับผมพี่น้อง บ่ได้ว่าออกครับนี่พี่น้องครับ ห้อยกันมา เหยียบขี้ตมเหยียบน้ำเปียๆแล้วครับ เพิ่งเข้ามาครับผม ดอกแรกแหกมันครับพ่อบอยเพิ่ง เข้ามาเพิ่งพอครับพี่น้อง ดินกลับไปอีกมองนึงครับ อยู่น้ำกันนะครับจะไปคนละส่วน ดอกแรกดอกแรกครับ พี่น้องครับ อีกดอกนึงแล้วครับ อีกหนึ่งดอกครับผมดอกน้อยๆครับจิกิจิกิพี่น้อง เม็ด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 พี่น้องข้านข้านครับ ข้านบ่ได้พี่น้อง นี่พี่น้องครับ ดอกเห็ดครับ ดอกที่สองแล้วครับผม นี่ ดอกที่สองครับ ดอกที่สองดอกที่สองครับผม ครับ ไปเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้องผมหมุนออกกันครับผม นะครับ เก็บเห็ดดินน้ำกันครับผมเห็ดนางแหล่พี่น้อง นางแหล่นางแหล่ครับ นาวัวครับ นาวัว นาวัวหน่อย เห็ด นางแหล่ดอกนึงครับผมพี่น้อง ดอกงามด้วยพี่น้องครับ ครับ แหล่นางแหล่ครับ ดอกสวยดอกสวยมาก พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องครับ นี่พี่น้องก็เลยเก็บเอาหาเอาอยู่คนครับ ครับผม พี่น้องอีกสองดอกครับ เก็บเห็ดดินครับผมเห็ดดินเห็ดดิน นั่งเลยนั่งเลยครับ เห็ดดินเห็ดดินครับพี่น้อง ครับ ทำกันอีกพี่น้องครับ พี่น้องครับ สี่ดอกสี่ดอก ดอกนึงครับ นั่งเลยครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ ห้าดอกเลยครับ สี่ห้าดอกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นมนหมดเลย
นั่งเลยครับนั่งเลยเห็ดดินครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับพี่น้องครับ บานหมดแล้วครับผมพี่น้อง โบโบ โบให้ยังโบ นั่งเลยครับ เพิ่งเข้ามาครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆครับลุ้นไปนำกันครับผมถึงเบิ่งนำกันนี้ครับ ครับผม
ไม่ใช่เลย
เห็นดอกเดียวเห็ดทานครับพี่น้อง
งานเลย
ทานเห็ดทาน ทานดอกงามๆเลย
อืมแม่นี่กันนะ
หืม
แม่นี่กันนะ
งานนี่ดิ นี่ ดอกงามๆครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ เก็บไปเรื่อยๆลุ้นไปนำกันครับผม พี่น้องชาวบ้านกันมาครับบรรยากาศ ในดงในป่าครับผม เลาะเบิ่งเห็ดไปนำกันครับ ครับผมครับ โอ้ย ทางท่ามดอกนะครับ ถ้ามีเครื่องตับเต่าครับ หาเติมกันครับพี่น้อง เก็บเห็ดเพิงถ้ำไปน้ำเก็บเห็ดเพิงเห็ดดินไปน้ำครับผม มาเลาะเบิ่งกันอีกครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อขอบคุณพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจครับบ่าวบอยคนชัย Channel ครับพี่เฮาเด่นที่อีสานครับฝากเป็นกำลังใจสองไอ้น้องนี้ด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ หมุนลงมาแล้วครับ ตะกี้บ่าวบอยอยู่พุ่นครับทั้งนวลครับ ประหยัดบัตรคำแสงย้อนครับผม แสงย้อนหรือย้อนแสง ประหยัดบัตรคำผมครับผม บ่าวบอยหมุนลงมา มาพอเห็ด ดอกนึงดอกบักใหญ่นึงพี่น้องเลย บ่หมุนกับบ่ได้คือว่าล่ะครับผม พี่น้อง โอ้ยซ้ำบ่ออกหลายๆดอกพี่น้อง โอ้โศกมาแล้วครับ เห็ดเผิงถ้ำครับพี่น้อง โอ้ดอกงามแท้แหละ ก็ออกดอกเดียวเนาะขน่อย นะครับ พี่น้องครับ ดอกแบบใหญ่ดอกแบบใหญ่ครับ ดอกเดียวครับครับผม ดอกเดียวครับผม สิมีหลายๆดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันอีกครับ เพื่อพออีกครับผมพี่น้อง พี่น้อง เห็นอีกแล้วครับเห็ดดินครับผมเห็ดนางแหล่ครับ เห็ดนางแหล่ 3-4 ดอกครับ ตาสวดๆพี่น้อง
ดอกงามบ่
บัว เขาเกียร์สลาการ ดอกหนึ่งดอกงามอยู่ดอกนึง พี่น้อง
เล็กสองคน
ช่วงที่มันออกคนก็จะได้หลายครับพี่น้องเลย
ว่าขายเป็นตลาดเป็นที่เรื่องเลย
พี่น้องดอกนี้งามอยู่ครับ ดอกนี้งามอยู่ ดอกงามดอกงาม
ผมลงไม่ทานฟังผมเนาะ ลงบอกบังเขา ผมให้ไปเอาตอนไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับเห็นอีกแล้วครับดอกนึงครับเห็นตั้งเลยครับ พี่น้อง เห็นตั้งเลยเห็นตั้งเลยครับ ครับดอกตูมครับผมพี่น้อง ดอกน้อยครับ ดอกตูมดอกน้อยๆครับ โอ้ย น้อยก็น้อยอีดีครับน้อยแบบคิงๆนะครับผม มาคนเคลียร์เต้นนะครับผม ให้เบิ่งนำกันอีกครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม ดอกนี้งามๆ เห็นนั่งเหลี่ยมาเบิ่ง นะครับผมพี่น้องดอกนี้แบบงามเลย ดอกแบบสวยเลยครับ โอ้ ขาแบบตันแบบงามเลยพี่น้องได้แบบนี้แต่หลายดอกครับผม งามเลยครับ งามสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวไปน้ำกันอีกครับดูน้ำกันครับผมหาน้ำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับ ดอกนี้แตกโตเลยนะครับผม สองดอกครับ สองดอกเลยครับ นั่งเลยครับ ล่างไปล่างครับ เคลียร์เบิ้งน้ำกันอีกครับผมไปเลาะเบิ้งน้ำกันครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ส่วนบรรยากาศครับผมพี่น้องครับมาหาเห็ดมื้อนี้ครับ พ่อได้หมกอยู่ดอกครับผมพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับตอนนี้นั่งเศร้าเมื่อยครับผมพี่น้อง นี่ของบ่าวบอยครับ ใส่ของพี่ห้อยดิน
บ่ได้หลายดอกครับนั่น
พี่ห้อยดินกัน
เขาเจ้ามาหาเบิดครับ
นะครับนั่งเศร้าเมื่อยจังหน่อยจังสิไปหาไม้ครับผมพี่น้อง ไปเบิ้ง
นี่
ของพี่ห้อยดินครับ
ดอกแข็งแข็งครับบานนี่ บานแต่ว่าดอกมันแข็ง
มาโบกเข้ามาครับ คนดอกนึงให้งามพี่น้องนะใช่ คุณไอติมกับ เป็นน้ำกับเป็นมโบก
มือมานมือบ่มานครับมือมาหน่อยมาหลาย
คนกระไรอยู่ครับผมมือนี้ ครับผมบ่อยจังน้อยนั่งเศร้าเมื่อยกับสิไปรอบเบิ่งอีกครับ ในก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมที่เขามารับชมคลิปครับของบ่าวบอยคนชัย Channel ครับฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอยน้ำในเด้อครับตลอดจนช่องของพี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องครับสองช่องไอ้น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ เมื่อนี้เมื่อสินครับสวัสดีครับ
ตอนนี้